สวัสดีครับผม อ่ะ สวัสดีสมาชิกนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับ ก็ คำเตือนกันก่อนเลยนะครับ ไวๆกันเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ให้รับชมเพื่อความสนุกสนานบันเทิง นะครับ และเพื่อความมงคลนะครับ ก็อาจจะนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะครับ ห้ามเล่นการพนัน โดยเด็ดขาดนะครับ ทางช่องเราไม่สนับสนุน นะครับ ห้ามโดยเด็ดขาดนะ อ่าและก็นะครับ ตัวเลขเนี่ยในเมื่อเป็นเลขมงคลนะครับ การวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคล นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ และถ้าใครนะครับอยากจะ ไม่ว่าจะเป็นสนับสนุน support ก็ตาม หรือว่าอาจจะ สนใจนะครับ ทางธุรกิจนะครับ ก็ ทักไลน์เข้ามาได้นะครับ ทักสอบถามมาได้นะครับ พูดคุยกันได้นะครับเนาะก็ ผมสรุปแล้วนะครับ ทำไม่รอนะครับทำทำไว้นะครับ เพราะว่าก็มีสมาชิกนะครับ มีมาประมาณ สองสาม ท่านนะครับ ก็บอกว่าออกปกตินะนะครับของ ลาวพัฒนาเนี่ยออกปกตินะครับ ที่หยุดไป ยี่สิบ กว่างวดเนี่ยจะเป็นเขาเรียกว่าลาวลาวอะไรอ่ะผมไม่รู้นะครับ ผมจำไม่ได้นะครับ แต่เพราะว่าผมทำเฉพาะลาวพัฒนา นะครับ ผมทำเฉพาะลาวพัฒนา นะครับ <coughs> ก็ สำหรับ คลิปนี้ก็จะเป็นของวันที่สี่เนาะนะครับวันที่สี่เป็นของวันจันทร์นะครับ ผมจะไม่ลบคลิปนี้ออกนะครับ คลิปก่อนหน้าผมจะไม่ได้ลบออก เพราะว่าถ้าลงแล้วผมก็จะไม่ลบนะครับ เพราะมันไม่ได้มีข้อมูลอะไรผิดพลาดนะครับ มันเป็นข้อมูลถูกต้องเพราะว่ามันย้อนหลังแค่อันนั้นตรวจผลให้นะครับ อันนี้ก็เป็นของวันที่สี่นะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยของวันที่หนึ่งเนี่ยก็เข้าตามนี้นะครับ เข้าทุกตัวนะครับ และผมพิกัดไปด้วยทั้งพี่น้องทั้งเบิ้ล นะครับ คือหนักมากนะครับ เข้าหนักมากเลยนะครับ พวกนี้มันไม่เข้าอยู่แล้วเพราะว่าผมไม่ได้ประกบให้นะครับ ผมไม่เคยประกบเบิ้ล แต่ว่าผมก็บอกว่าให้เบิ้ล นะพี่น้องเนี่ยผมเน้นตลอดนี่สามวันแล้วนะครับ พี่น้องที่ผมเน้นแบบนี้พี่น้องก็เข้านะครับพี่น้องเบิ้ลก็เข้าอีก เห็นไหมครับ นี่คือผมเขียนบอกก่อนนะครับ และ วันที่สี่เนี่ยรอดูนะครับรอดูคลิปนี้นะงวดที่ผ่านมาผมก็บอก ถ้าเบิ้ลถ้าคิดถ้าคิดไม่ออก ให้เอาแค่นี้นะครับสี่คู่นะครับหกหกเก้าเก้าหนึ่งหนึ่งสองสองนะครับ มาจริงๆทั้งหกหก ทั้งสองสอง นะครับเก้าศูนย์เนี่ยผมลืมขีดอีกนะครับเก้าศูนย์มันเข้านะครับ เพราะว่าเขาออกหกตัวนะครับบาง ประเทศของของลาวพัฒนานะครับเขาก็เอาหกตัวนะครับนะอืมเพราะว่าสมาชิก เอฟ ซี เนี่ยก็อยู่ฝั่งลาวก็มีนะครับที่รับชมรับฟังนะนี่ผมก็ลืมนะครับมันเข้าศูนย์เก้า นะครับอ่ะ มาดูกันหลักของวันที่สี่เนี่ยนะครับ ออกไม่ออกไม่รู้นะถ้าไม่ออกก็ ผ่านไปนะครับค่อยทำกันใหม่นะเพราะว่าผมก็ทำไปมันเป็นเลขมงคลอยู่แล้ว นะครับ ถ้าไม่ออกก็ไม่ต้องใช้แค่นั้นนะครับมันไม่ยากนะครับผมก็จะทำเหมือนเดิมนะครับเลขดับ ดับสี่หลักนะครับผมทำนะ หลักละหนึ่งตัวยกเว้นหลักร้อยที่ผมให้ดับสองตัวนะครับ งวดล่าสุดก็ดับอยู่ทุกตัว เอาจะมาพันอะไรอีกล่ะ <laughs> นะครับเอา สิบ แล้วก็หน่วย นี่ ดับหลักละหนึ่งตัวยกเว้นหลักร้อยที่จะเป็นดับสองตัวนะครับ ทำมันมันทำได้อยู่แล้วนะครับแต่จะออกจะออกหรือไม่ออกก็เป็น เรื่องของอนาคตนะครับว่ากันไปนะครับผมมาดูในส่วนหลักพันก่อนนะ หลักพันดับหนึ่งตัวนะ ศูนย์นะครับ อ่ะหนึ่งดีกว่าหนึ่งหนึ่ง นี่หนึ่งนะครับดับหลักร้อยครับหลักร้อยก็สองตัวเหมือนเดิม นะครับดูจะมาหรือไม่มาจะอยู่หรือไม่อยู่นะครับ ศูนย์หนึ่งอ่า จะอยู่ตัวไหนไม่อยู่ตัวไหนว่ากันนะครับเรามาลุ้นกัน สนุกสนานเพลิดเพลิน หนึ่ง เด่นเนี่ยมงคลอย่ามาเจอตัวหนึ่งแล้วกันนะครับลุ้นจัดเลยกลัวมันจะตรงกัน สองนะครับ หลักหน่วย นะครับ <coughs> ทีนี้เรามาลุ้นกันเลยทีนี้เด่นจะตรงหรือเปล่า อ่ะ หนักอีกแล้วครับถ้ามานะถ้าออกผลขอให้ออกแล้วกันนะครับมันจะได้ทำแล้วให้ ดูกันนะครับเพลินๆไม่มีอะไรทำนะครับ หนักหรือไม่หนักก็ตามกำลังศรัทธานะครับ หกครับผม อีกตัวคือเจ็ด ผมขอวงไว้ก่อนเลย นี่ <coughs> นะ แปด หนักเหมือนกัน นี่ แปดนี่หนักมากด้วยแหละ <coughs> วงสองตัวได้ไหมครับ นี่ <laughs> แปดด้วย นี่เหมือนจะมาสามสักสามตัวเลยนะออกเรียงมาเป็นไงครับ <coughs> นะ ก็จะเป็นเนี่ยนะครับ เอ่อ <coughs> เรียงเลยครับรอบนี้ หก เจ็ด แปด เก้า นะครับทำไมถามแล้วถามว่าทำไมไม่เอาแปดมาอยู่บนนี้นะครับ มันก็ยังเป็น คู่รองมันนะครับอืม ชอบแบบไหนก็ว่าไปแบบนั้นนะครับเอาง่ายๆนะครับจะได้ไม่ต้อง ไอ้นี่นะครับอยากเอาขึ้นไปวางเองก็เอาขึ้นไป <laughs> นะครับเอออยากเอาขึ้นไปวางเองก็เอาขึ้นไปเลยนะนะครับ ประกบก่อน หกแปด นะครับหกเก้า เจ็ดเก้า เจ็ดแปด แปดเก้า แปดแปดเก้าแปดเจ็ดพี่น้องแล้วแล้วอีกคู่หนึ่ง หกเจ็ดได้สักหน่อยนะครับที่จริง ไม่อยากจะเขียนหกเจ็ดเลยนะครับคิดว่าน่าจะไม่มา แต่มันก็ติดตรงที่พี่น้องนะครับงวดนี้ผมจะบอกพี่น้องนะครับผมจะเขียนให้พี่น้อง ผมคิดว่าอาจจะพี่น้องหรือฉะนั้นก็หาม นะครับ มาดูสามตัวครับดูสามตัว <coughs> เนี่ยนะ เจ็ด แปดหก แปดเก้าศูนย์ หก แปดเก้า เจ็ดแปดเก้าอย่างอ่ะ เจ็ดแปดเก้าอีกตัวหนึ่งก็คือ แปดเก้าศูนย์เอาแล้วศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์แปด เอาแล้ว ศูนย์เจ็ดเก้าเจ็ด หก หกศูนย์เจ็ด ที่จริงผมอยากเอาหกผมเอาศูนย์ศูนย์หกเจ็ดศูนย์เจ็ดหกมากนะแต่นี่เนี่ยผมประกบให้มันหนีตัวเนี้ยให้ให้มันหนีตำแหน่ง นะครับ นี่ เดี๋ยวนะครับ ผมพิจารณาก่อน พี่น้องนะครับที่แน่ๆผมจะ บอกตรงนี้ว่าพี่น้อง เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวนะ ผมพิจารณาก่อนจะเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลไม่น่ามาแล้วนะครับ พี่น้องเนี่ย พี่น้องกับหามนะครับ หามอาจจะเปอร์เซ็นต์มาน้อยกว่านะครับ ถามว่าหามเนี่ย แรงไหมไม่แรงนะครับพี่น้องจะจะเด่นกว่า นี่ฮะ พี่น้องจะเด่นกว่านะครับหามไม่เด่นเท่าพี่น้องนะครับแต่มันมีโอกาสมาก็คือหมายความว่านะครับ หลัก สี่หลักนะครับหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเนี่ยมันอาจจะมีตัวเลขแค่สามตัวนะครับอาจจะมีตัวเลขแค่สามตัวและมีความที่จะเป็นมีความเป็นไปได้สูงก็คือนะครับพี่น้องพี่น้องคือตัวไหนครับพี่น้องก็คือตัวเลขที่ติดกันเช่นนะครับแบบนี้ก็เรียกพี่น้องครับ ศูนย์เก้าศูนย์หนึ่งแบบนี้ก็เรียกพี่น้องนะครับ เก้าแปดเก้าศูนย์อย่างเงี้ย เรียกพี่น้องแปดเจ็ดอย่างเงี้ยนะครับเจ็ดหกหกห้าห้าสี่นะครับ สามหนึ่งไอ้สามสองหนึ่งศูนย์หนึ่งสองอะไรพวกเนี้ยนะครับเรียกพี่น้องเนี่ยเหมือนที่ผมประกบเห็นไหมครับ อ่าเจ็ดแปดแปดเก้าหกเจ็ดเนี่ยก็เรียกว่าพี่น้องนะครับผมว่ามันจะมาลักษณะนี้นะครับเออนี่คือการวิเคราะห์นะครับเราให้ดูเพื่อความ สนุกสนานบันเทิงเพลิดเพลินสำเริญอุรานะครับ <laughs> อย่าไปซีเรียสมันมากนะครับถ้ามันไม่ออกนะครับก็ผ่านไปก็ถือว่าดูสนุกกันนะครับถ้าออกแล้วก็ทำต่อนะครับแต่หลายคนนะครับพี่น้องที่อยู่ฝั่งลาวนะครับก็พิมพ์มาบอกผมว่านะครับออกปกตินะลาวพัฒนาออกผลปกติ ไออยู่ฝั่งลาวแกก็เลยบอกผมก็เลยเออทำเลยดีกว่านะครับก็ไม่ได้ไปเสียหายอะไรเอาให้ดูเพื่อความบันเทิงกันอยู่แล้วนะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับฝากกดติดตามนะครับกด subscribe เป็นกำลังใจกันนะครับส่วน อ่า ถามว่านะครับได้ทำวิเคราะห์ในส่วนของ สลากกินแบ่งรัฐบาลไทยไหมก็วิเคราะห์นะครับวิเคราะห์นะ เออผมก็วางช่องให้อยู่นะครับช่องพิมพ์ไปก็ได้นะครับศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับมีคำว่ามานะครับช่องนี้ก็ช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับช่อง ตัวนั้นของ รัฐบาลไทยก็เป็นศรัทธามา ปาฏิหาริย์เกิดนะครับเป็นรูปบ่วงนะครับบาทนะครับก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะครับผมโชคดีนะครับสวัสดีครับ